บุ๊ก นักเรียนดี เขาได้โพสต์เอาไว้น่าสนใจมากท่านผู้ชมฮะโพสต์เอาไว้นะครับ ถ้าคุณคิดอยากจะปฏิรูปสถาบันหรือคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเพียงเพราะ ไม่อยากมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่อยากได้ประธานาธิบดีเป็นประมุขคุณรู้ไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรผมอ่านให้ฟังท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เพจนักเรียนดีก็บอกว่าถ้าประเทศนี้ไม่มีพระมหากษัตริย์มีแต่ประธานาธิบดีนะครับหรือมีระบอบอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่สถาบันหนึ่งเครื่องบินพระที่นั่งก็จะเปลี่ยนไปเป็น Air Force One
อืม
คุณคิดว่ามันต่างกันไหม
อืม
สองทหารราชองครักษ์ก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน่วยทหารประจำตัวประธานาธิบดี สามการเดินทางรถก็จะติดหรือปิดถนนเหมือนเดิมถ้าท่านประธานาธิบดีเดินทางไปไหนขบวนรถอาจจะยาวกว่ารถขบวนเสด็จด้วยซ้ำ สี่วันหยุดราชการในวันต่างๆที่ทำให้ครอบครัวคนไทยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็จะหายไปด้วย ห้าเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าน้ำท่วมฝนแล้งภัยหนาวถุงยางชีพพระราชทานที่ชาวบ้านเคยได้รับทุกปีทุกปีชาวบ้านก็จะไม่ได้รับอีกต่อไปเพราะไม่มีพระมหากษัตริย์ที่คอยพระราชทานให้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ลำบากอีกต่อไป หกทรัพย์สินพระมหากษัตริย์หรือทรัพย์สินส่วนพระองค์ก็ต้องคืนให้ท่านไปชาวบ้านที่เคยได้อาศัยทำกินฟรีๆก็ต้องเช่าที่ท่านแทนหลายหมื่นไร่ทั่วประเทศใครที่เคยได้รับโฉนดในที่ดินพระมหากษัตริย์คุณลองตรวจดูซิว่าเยอะมากมายขนาดไหนก็ต้องเตรียมคืนท่านไปนะ เจ็ดต่อจากนั้นพระมหากษัตริย์ก็จะเป็นประชากรในตระกูลหนึ่งในประเทศเช่นเดียวกับตามที่คุณต้องการถ้าพวกคุณไปหมิ่นประมาทพระองค์ท่าน ก็จะมีทนายความของพระองค์ท่านแจ้งความจับพวกคุณและเรียกค่าเสียหายอยู่ดีคือเหมือนกับมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือไม่มีมาตราหนึ่งสองแต่ก็มีกฎหมายหมิ่นประมาท
อ่าอยู่ดี
ใช่ไหม ที่ทนายความประจำตัวพระมหากษัตริย์ในฐานะเป็นประชากรธรรมดาก็จะฟ้องคุณอยู่ดี
ครับ
แปดเด็กนักเรียนทุนพระราชทานก็จะหายไปทำให้เด็กที่มีความลำบากก็จะขาดโอกาสในการเรียนเก้านักโทษก็จะไม่มีคำว่าพระราชทานอภัยโทษอีกต่อไปนะฮะรัฐมนตรีอย่างสมศักดิ์เทพสุทินก็ไม่มีโอกาส ที่จะไปแอบอ้างใช้พระราชทานอภัยโทษเพื่อที่จะไปอภัยโทษให้กับนักโทษบางคนได้
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ สิบคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สงเคราะห์คนยากไร้คนเหล่านี้ก็จะไม่มีที่พึ่งไม่มีคนไข้ในพระองค์นะครับอีกต่อไป สิบเอ็ด ทุนการศึกษานักเรียนในพระราชานุเคราะห์ก็จะไม่มีและหายไปเช่นเดียวกัน และแบบนี้พวกคุณยังจะต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงพระประมุขอยู่อีกไหมขอให้พวกคุณลองคิดไตร่ตรองนะครับ ด้วยหลัก critical thinking ให้ละเอียดและถี่ถ้วนกันดูนะครับอย่าไปฟังคนที่มีอคติต่อสถาบันไปหมดไปหมดทุกด้านครับ แต่เราอยากให้คุณได้คิดไตร่ตรองให้ตกผลึกถึงแก่นและลองเปิดใจกันดูนะครับ นี่เพจนักเรียนดีฮะ ลองคิดดูฮะเออถ้าไม่มีสถาบันสิ่งต่างๆที่จะไม่มีตามไปกับสถาบันเนี่ยมันจะไปมีในอีกรูปแบบหนึ่งไหม
ใช่
นะฮะ
นี่เขาเขียนมาให้ดูเลยนะละเอียดเข้าใจง่าย
ใช่ สุดยอดฮะ